วันนี้มาทำบุญวันเกิดอพอลโล สวัสดีครับยังวันนี้วันเกิดใช่ไหมครับ1 ขวบแล้ว ใครเอ่ย กราบพระไหนดูไหนให้ดูสายสิญจน์ซิหลวงพ่อให้สายสิญจน์มา โชว์ยายแน่อย่าคว้า สายสิญจน์ เดินสิลูกเดินเอา เด็กใส่สายสิญจน์ซะด้วย วันนี้เป็นการมาทำบุญครั้งที่3ในชีวิตตั้งแต่บักแตงเกิดมานะคะธัญญาก็พยายามจะให้เขาเรียนรู้วัฒนธรรมไทยเรียนรู้การเข้าวัดเข้าวาการทำบุญนะคะแล้วก็การกราบพระตอนนี้พยายามจะให้เขากราบพระแต่ว่าดูสิคะไม่ยอมค่ะลืมไปว่าหลานนั่งพับเพียบยังไม่เป็นคุณยายก็สอนผิดไปนิดนึงหลานก็เลยจะพุ่งตรงมาที่กล้องทันทีแล้วก็คว้ากล้องเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะต่อไปนี้ก็จะเป็นฝีมือการถ่ายของแตงนะคะอย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะคุณผู้ชม เริ่มแรกก็มองดูตัวเองก่อนสงสัยว่ามันคืออะไรเสร็จแล้วก็หมุนกล้องให้เวียนหัวเล่นซะงั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะนั่น อย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราทำบุญเสร็จแล้วเราจะไปทานก๋วยเตี๋ยวกันต่อค่ะ อร่อยไหม มองตรงข้างๆ อาหารแตงวันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
ไข่เจียวแอสพารากัส
ไข่เจียว ข้าวผัด มันทำข้าวผัดเหรอ
แล้วก็ข้าว แครอท ข้าวผัดแครอท
เอาด้วย อ่ะ อันนี้ก็แวะทานก๋วยเตี๋ยวร้านออสเอ้ยร้านรัดไม่ใช่ร้านออสรัดนูโดล ก๋วยเตี๋ยวเรือชามขนาดนี้นี่ ใช่ค่ะคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวที่นี่ชามใหญ่จริงค่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ร้านอาหารที่นี่จะให้ปริมาณอาหารเนี่ยเยอะนะคะถ้าเป็นที่เมืองไทยเราทานเนี่ยเท่ากับ2ชามมาอยู่ที่นี่1ชามเพราะฉะนั้น1ชามนี่อิ่มแปร่เลยทีเดียวนะคะแล้วก็หลายคนคงอยากรู้นะคะว่าก๋วยเตี๋ยวจานนึงเนี่ยเท่าไหร่ชามนึงเท่าไหร่คะแม่ธัญญาเอาค่ะคิดไว้ในใจได้เลยแม่จะเฉลยนะคะชามนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อนะคะมีลูกชิ้น2เม็ดนะคะเนื้อสดเนื้อเปื่อยนะแล้วก็เป็นชามใหญ่ชามนี้12หรือ13เหรียญนี่แหละจำไม่ได้เป็นเงินไทยก็ประมาณ450บาท แล้ววันนั้น KJ ก็ทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดของ KJ เนี่ย จานละประมาณ15เหรียญก็ 925 บาท 2 จานรวมกันก็เกือบจะพันแล้วนะคะ หย่อนพันไปไม่กี่บาท เราก็ต้องให้ค่าทิปด้วยนะ ธรรมเนียมอเมริกาเนี่ยจะต้องให้ค่าทิปพนักงานนะคะ เวลาเรามาทานอาหาร ก็ทิปโดยเฉลี่ยก็ 25% 20% ไม่น่าเกลียดนะคะ ให้ทิปประมาณนี้ วันนั้นธัญญาให้ไปอีก 5 เหรียญค่าทิปนะคะ ก็มื้อนี้เบ็ดเสร็จก็น่าจะประมาณ 1,200 บาทค่ะคุณผู้ชม 1,100 กว่าบาทถึง 1,200 บาทต่อการทานข้าวนอกบ้าน 1 มื้อนะคะ นี่แหละค่ะ ลองดูนะคะว่าค่าครองชีพอเมริกาแพงแค่ไหน ยอมรับว่าแพงมากณปัจจุบันค่ะ
อร่อย Sit down, Brandon. Sit down. Sit down. Thank you. Sit down, please. Thank you. Sit down, Brandon. Sit down. Sit down. Thank you. ไม่ค่อยอยากจะ sit เท่าไหร่อะ
It's strawberry อ่ะ เปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวไหมครับ เปรี้ยว เปรี้ยวไหม
อร่อย อร่อยทำไง อร่อยทำไง เย้ อร่อย ตบมือ
Happy birthday to you. Happy birthday
to you. Come here, baby. Happy birthday, dear Brandon.
Happy birthday to you.
Happy birthday. จากัวเลยจากัวโอ้ Happy birthday.
Now Papa wants to hug him, I bet.
Oh, there's my little guy. Happy birthday. <laughs> You're 1 year old today.
1 years old.
Look at you. You're 1 year old.
สวัสดีครับ
Happy birthday. 1 year old.
Not yet.
You're 1 year old and you're walking.
Oh, I didn't even realize.
Oh, I'm sorry, am I boring you?
366 days. It was a leap year, so
Oh.
366 days old.
Time fly. What
366.
Oh, that's right. So he's actually 1 year and 1 day today.
Yeah.
But that's okay. We just say 1 year. Yeah.
จากัวครับ มันได้อย่างทริป
Oh, sorry.
แน่
1 year.
โอ้ย
1 year old.
Let's see how it's
เตรียมอาหาร
Oh, yeah.
เดี๋ยวเตรียมทำอาหารวันนี้
Wow.
อาหารไทย
Yeah. You come stay with Papa. Yes.
เดี๋ยวจะจัดแต่งบอร์ดอันนี้ เคเจเป็นคนทำแม่งานวันเกิดลูกชาย น่ารักอ่ะลูกโป่งอ่ะ
ใช่
โยนเข้าไป
ข้างหลัง
มีคนคอยจะตะกุยอยู่จะกล้วยเลยดาวบอย
ป้องกันกลัว
ซิดบอย
อ่ะ
หนึ่งสอง เล็กไปเล็กไปมั้ยเฮ้ยหรือไม่เล็กอะ
เล็กอะหนูกลัวมันแตก
เสียวเนาะ
ไม่ชอบเสียง
เออ กลัวบอกมีงานอะไรกันเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวกลัวไปด้วยนะกลัวไปด้วยกันไม่ได้ทิ้งไว้บ้าน จำได้ไหมครั้งที่แล้ว remember อะไรสี
Eso, Brandon.
ตอนเป็นสีสีมั้ง
Gracias.
ไปก่อนจะเป่าปั๊มยืดก่อนยืดเอ
Gracias, Brandon. Gracias.
ออย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละเซียน ลูกโป่ง
Ok, ¿quieres más pan con?
มันยังได้อีกนะ
เสียวแตก
ได้อีกนะลูกใหญ่อยู่นะ
Jaguar.
เพราะข้างบนมันยังดำอยู่เลย แตกก็แตก
Careful the
ผมบอกแตกก็แตก
พอแล้ว มันนั่นบอกจอง
จองตลอด
Fine, I guess you can hold him.
Lávate.
แบรนด์ดีเด แบรนด์เปรี้ยว
Yo.
เปรี้ยวเปรี้ยวมากเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว จากว่าซิด เปรี้ยว
Happy birthday dear Brandon. Happy birthday to you.
Sóplalo, sóplalo.
Yay!
Ah,
You okay?
Make a wish. <laughs>
Can you give me a little
ลองไม่เอา
He's so healthy, he doesn't even.
He said, what is this?
Delicioso o no?
What do you think?
<laughs>
He likes
โอ้โห อร่อย ไม่เคยทานโอ้โหชอบ โอ้โหไม่เคย
Can you get a little
ครั้งแรกครั้งแรก
He's so excited.
All right, wait, wait, wait.
Thank you. เขาเขินไม่
Before we get any further, I just want to say a few things.
เป็นไรหรอกรูปหล่อ
First of all, thank you all for being here with us, being able to celebrate our son's first birthday, my first Father's Day, and Father's Day to these wonderful gentlemen right there. I can't even begin to explain how thankful I am for my dad. He showed me a lot, as anybody would expect from their father, but many things I have been imparted onto me that I like to try and bring into my son's life to try to be the best father for him that I can. And it's a learning experience. Every day I'm trying to be better. But seeing the way that my father raised me and how much James loves KJ and how he raised her, you don't, it isn't too hard when you have examples like that. Especially when you have such a hardworking, wonderful, beautiful wife and mother to your son. I can't even begin to explain how thankful I am to her and everything that she does and superhero that she is.
Yeah.
Brandon changed my life. I can't even begin to go into detail on that. He doesn't even have any idea how important he is and how loved he is. I think he gets the gist now because I tell him I love him like 20 times a day, but it never feels like enough.
นั่นจากุ
I just want to continue to have moments like these, enjoying our time together as a family. And the last thing I want is for us to catch up every single time that we do this. So let's just make sure that everybody's involved. Let's just all make sure we continue to be a part of each other's lives consistently and keep building, keep winning, keep loving each other, keep being the best people that we could be. And great things are going to come. I love you all. We love you all.
Love you too.
Now let's get some cake. Let's get some cake.
Get some cake.
Do we have a... Oh, yeah?
Yeah, so thank God you're here.
Yeah.
นี่ โอ้โหย
เดี๋ยวถ่ายขอถ่ายรูปแตงกับของขวัญหน่อย
ไป
I want to take a picture of him with all the gifts because I mix.
โอ้โห ของ ขวัญ
Inside the outfit.
เออ
เยอะมาก
With his bear right here.
มีอีกไหมอะรู้สึกจะมีอีกนะ
มีไม่หนูรวมเอาถุงรวมกันเพราะว่าขน
Then you have a lot of gift, boy.
เยอะมาก
Freaking half of them are from Penang.
พี่แนน
พี่แนนคนเดียวก็ไม่รู้กี่ถุงแล้วเนี่ย
ครึ่งนึงเออ เขาให้ของขวัญหนูด้วย
เออ
I got a gift from พี่แนน too.
Yeah, is it the pink one?
Like, yeah, it's like, why it's not my birthday?
จากัวจากัวสนใจ จากัวได้ด้วยถุงหนึ่งอะเห็นของจากัวป่ะเออ
หรอ
พี่แนน ซื้อให้
He got one too.
No way.
จากัวได้ของขวัญ เป็นภู
Honestly, she's so nice.
I know.
เอ๊ะไปไหนอะถุงสี่เหลี่ยมเล็กๆอะ
She's so. It's crazy that you guys know her because she was watching you guys. That's where the books were. That's where the books were.
Happy birthday, happy birthday.
<laughs> He's opening them.
Brandon, maybe you can take this outside. เดี๋ยว